ถ้าคุณกำลังหาเกมที่มีระบบหลากหลายในการเล่น ไม่ว่าจะเป็นการโชว์พลิ้วพุ่งไปพุ่งมา อย่างเช่นแบบนี้อาชวิบอาชาอาจารย์อาชไวการ stealth monster อาชาวไปแอบตรงนี้ก่อนเดี๋ยวพอมันเดินมาก็เขาไปบาดไปหนึ่งที แล้วเราไปแอบตรงนี้ต่ออาชวือมันมองไม่เห็นหรอก และมีระบบการต่อสู้แบบ turn-based RPG โอ้โหไอ้นี่มันยืนหล่อตัวเบ้อเร่อเลยไอ้ตัวนี้ stealth ไม่ได้สินะงั้นเราก็มาจัดเต็มให้มันกันเลยโชว์นี้ปาดไปก่อนหนึ่งทีท้วน skill นกฟินิกซ์บาลัยกัน แล้วปราดเพิ่มอีกหนึ่งที และโจมตีแบบตึงๆ easy ในวินาทีนี้ผมก็ต้องยกให้เกมนี้เลยครับ Etheria Restart เกมแนว RPG Hero เหนือจินตนาการ ที่ภาพโคตรสวย และจะเปิดให้พวกเราได้ไปลุยกันในวันที่ 5 มิถุนายนนี้ สามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดด้านล่างได้เลย <coughs> เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะฮะโอ้ ง่วงจังเลย แต่ในวันนี้เราจะไม่เหงาและก็ไม่ง่วงอีกต่อไป เพราะตอนนี้เราอยู่กันในเกม Etheria Restart ซึ่งเป็นเกมที่เพิ่งจะเปิดใหม่นะครับวันที่ 5 นี่เอง และที่คุณผู้ชมได้ดูไปช่วงต้น ก็จะเป็นระบบเกมต่างๆ หรือว่าเกมคร่าวๆนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าเกมนี้เนี่ยมันจะมีอะไรน่าสนใจอีกบ้าง ไปกันเลยว่ามาดู gameplay กันก่อนเลยดีกว่า ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นโหมดเนื้อเรื่องหลัก ไปดูซิว่ามีอะไรรอเราอยู่ข้างหน้า กดตัว F เพื่อเปิดประตู นี่แหละคุณผู้ชมเข้าฉาก cutscene แต่ผมบอกเลยนะครับว่าเกมนี้ภาพอย่างตึงแบบสวยจัด เจอเบาะแสและประตูเปิดเลยดิแล้วก็ไปดิ เฮ้ย โอ้แต่ว่าตัวนี้แอบงานนี้ครับเข้าโหมด stealth แอบตรงนู้นปุ๊บว้ามานี่แล้ว stealth จ้วงหลังเว้ยแต่มอนตัวนี้มันแข็งแกร่ง ถ้าเราเจอมอนที่แข็งแกร่งนะครับเราก็ต้องทำการสู้กันหรือว่าเข้าสู่โหมด turn-based แบบนี้ ส่วนด้านบนซ้ายนะครับก็จะเป็นการชนะทางแพ้ทางกันนั่นเอง และทีมผมก็มีพอดีเลยมีเกรนะครับที่เป็นตัวสีเขียวซึ่งเกิดชนะทางสีฟ้าสบายๆตีแบบแรงจัดๆเลยตรงนี้นี่ครับด้านล่างก็จะเป็น turn นะเขาก็จะบอกว่าตัวไหนนะครับได้เริ่ม turn ก่อนนั่นเองเป็นการเรียง speed นะครับของตัวละครเดี๋ยวเราเริ่มก่อนเลยครับเกรทำการ buff skill เพิ่ม cri rate แล้วก็ได้รับ turn เพิ่มจากนั้นทำการปาดหมู่ลด def ครับนี่ปาดกันไปดอกนี่โหดูภาพโคตรสวยแทบจะตุยหมดทั้งตี้แต่ทำการโจมตีต่อเนื่องโอ้โหเรียกฟีนิกซ์มา และปล่อยไฟไปครับพุ่งไปโจมตีดอกนี้แต่ว่าการโจมตีนะครับเป็นการแพ้ทางกันนั่นเองแล้วไงใครแคร์ปาดไปอีกหนึ่งดอกเรียบร้อยครับแต่ไหนที่เป็นมอนลูกกระจอกเนี่ยเราสามารถ stealth ได้เลยนะแต่เมื่อแถวนี้จะไม่มีอะไรเลยนะอ๋อเราไม่ปิดทางกันไปจุดเริ่มต้นทำไมเนี่ย โอ้ยแล้วมุดมาดอกนี้โชว์พลิ้วแล้วมาเจอกระรองครับโอ้เจอกระรองในแบบนี้ก็ต้องกดเก็บด้วยนะนี่เปิดเลยรับของฟรีโอ้โหทรัพยากรดีๆทั้งนั้นเฮ้ยแล้วเราเจอปลาหมึกลอยได้ปุ๊บเข้าโหมด stealth อาชเวปาดอึกอึกเรียบร้อยโอ้แล้วเหมือนเราเจออุ้ยบอส map ครับบอสบทที่ 3 ครับตอนนี้โอ้แล้วบอสมันอย่างเท่เลยว่ะซึ่งเราต้องเอาตัวสีฟ้าโจมตีแต่เราไม่มีเลยว่ะที่ผมปั้นไว้4ตัวนี้ครับไม่มีฟ้าเลยแต่ไม่เป็นไรคิดว่าไหวเหมือนเดิมครับ buff cri rate แล้วก็โยน turn ให้ตัวเองเดี๋ยวทำการปาดลด def จังหวะนี้ฮึซึกโอ้ค่อนข้างรุนแรงนะแต่ว่าโดนบอสนี่ไปนิดเดียว โอ้ยได้ที่มันโดนโจมตีมาเราปล่อย skill AOE ไปครับดอกนี้ skill หมู่แล้วเรียกนกฟินิกซ์มาชนไปดอกอุ้ยเกือบตุยเกือบตุยแล้วตัว buff เราครับลด cooldown skill แล้วปาดมอนตัวสายที่ชนะธาตุเรียบร้อยครับร่วงไปเลย2,900ติด critical ด้วยแล้วเรามี heal หมู่ครับ heal AOE นั่นเองนี่เลยครับน้องสาย heal ของเราครับเปิด buff heal ไปดอกนี้700โอ้โหเลือดเต็มทุกตัว โอ้โหโดนบอสตีมาหายไปครึ่งหลอดโอ้แล้วบอสมี healing ตัวเองด้วยครับแล้วเรา skill CC ครับมี skill stun นะแล้วก็ลดเกรดเขานะครับดูว่าจะติดหรือเปล่าปากไปดอกนี้ติด stun ไม่ติดไป1ตัวแต่ไม่ติดบอสอะดิแล้วบอสตีมาโอ้โหโคตรแรง600 700 คีรัวๆและ heal เต็มไป500และปิดฉากด้วย skill ท่าไม้ตายเลยครับดอกนี้ไม่รู้ตุยหรือเปล่าแต่ว่าล่อไปก่อนเนี่ย840เรียบร้อยครับ skill หมู่แต่ว่าแรงเหมือนกันโอ้แล้วเดินผ่านทางหวาดเสียวด้วยโอ้โหผมกลัวความสูงเลยเนี่ยหวาดเสียวจะจัดเลยตกไปนี่ไม่เหลือไม่รอดซึ่งเกมนี้นะครับจะมีกดคูณ1ด้วยนะครับแล้วก็คูณ2หรือถ้าขี้เกียจเล่นเองนะครับก็มีแบบอัตโนมัติด้วยนะอันนี้ผ่านแบบสบุยสบุยโอ้โหแล้วนี่เราต้องว้าไปหลายทางเหลือเกินซ้ายขวาสลับโอ้โหเป็นสไปเดอร์แมนเฮ้ยโอ้โหแล้วเรามาถึงห้องสุดท้ายแล้วหรือเปล่าหาเบาะแสครับผมสืบคดีเป็นโคนันเลยตอนนี้เราเพราะความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นเฮ้ยแล้วเราได้ตัวนี้อยู่เนี่ยอ๋อไม่ใช่เราต้องสู้กับมัน
敵がまだいるかもしてる。観測モードではスペース。
คือโอ้โหแล้วมันยิงเราตุยไปเลยว่ะ เดี๋ยวเมื่อเราปราบบอส sniper ได้นะครับเราก็จะผ่านบทที่3เลยตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูระบบเกมอื่นๆกันบ้างดีกว่านะว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับนอกจากการเล่นใน chapter ไปเนี่ยเรื่อยๆใช่ไหมซึ่งเกมนี้ก็จะมีหลากหลายเลยครับแต่เดี๋ยวเราไปดูนี่ก่อนเลยดีกว่าโบนัสเติมเงินครั้งแรกไงซึ่งเราจะได้ตัวนี้ครับวาเลเรียนนะถือเป็นตัวซ้ำที่ดีมากๆในตัวนี้ผมก็จัดไปก่อนเลยดีกว่าว่ะมันอยู่ในการเติมเงินครั้งแรกนี่ซึ่งเราก็มีนี่ครับ Hydra Voucher ซึ่งเป็นสกุลเงินนะครับของในเกมนั่นเองซึ่งถ้าปกติแล้วนะครับถ้าคุณผู้ชมไม่ได้เติม Hydra Voucher มาเนี่ยมันก็จะมีเงินให้จ่ายนั่นเองแต่ว่าผมเติมมามันก็สามารถกดซื้อได้เลยยังไงล่ะนี่ไงแพ็ครายเดือนซื้อไปเลยแล้วเราได้กดทุกแพ็คแพ็คเริ่มต้นครับนี่ไง51ก็กดต่อครับ <laughs> กดตึงๆกดรัวๆเดี๋ยวเรามารับนี่ครับโบนัสเติมเงินครั้งแรกในตัวละครใหม่นะครับวาเลเรียนเรียบร้อยครับรับมาแล้วนี่เลยครับตัวละครใหม่ซึ่งเกมนี้นะครับก็จะมีระบบหลากหลายมากนะไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรดตรงนี้นี่เราสามารถกดนะครับไม่ต้องไปฟาร์มก็ได้สามารถจะเลเวลให้น้องได้เลยโอ้โหนี่ไงเพิ่ม status เต็มเลยครับเราก็สามารถอัปเกรดดาวได้นะซึ่งก็จะใช้นี่ครับ Shadow Prince สีม่วงสามารถใช้3อันครับอัปเกรดเพิ่มดาวได้งั้นขออนุญาตอัปเกรดเพิ่มดาวไปเลยครับดอกนี้เพิ่มเป็น40ด้วยนะเวลแล้วมาดูตรงโมดูลนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นของอุปกรณ์สวมใส่นั่นเองสามารถใส่นะครับแล้วก็เพิ่ม status ได้สามารถอัปเกรดได้อย่างเช่นชิ้นนี้เพิ่ม ATK ใช่ไหมเมื่อเราอัปเกรดมันไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเพิ่ม status เพิ่มมานะครับแบบนี้อัพเพิ่มอีกก็จะเพิ่มมาอัพเพิ่มอีกก็จะสุ่มเพิ่มมาแบบนี้ครับตัวนี้ก็เหมือนเป็นการใส่อุปกรณ์ได้เลยครับคุณผู้ชมมาดูตรงศักยภาพตัวนี้ก็จะเป็นการให้เลือกอัพนะครับว่าเราจะเอาอะไรนะไม่ว่าจะเป็นพลังโจมตีนะครับตรงนี้ถ้ายิงอัพไปก็ได้บวกพลังโจมตีแล้วก็ได้บวก skill นะครับเพิ่ม damage ขึ้นด้วยหรือถ้าเป็นตัว sup อยากจะอัพเป็นเลือดก็ได้ครับแบบนี้เห็นไหมอัพเป็นเลือดก็ได้เพิ่ม max HP 11% เนี่ยจะเพิ่ม def ก็ได้ครับสำหรับตัวแทงนะแล้วก็ตรง shell ครับตรงนี้ก็คล้ายๆสัตว์เลี้ยงเลยเมื่อเราใส่เจ้าพวกนี้มามันก็จะเพิ่ม status เรานะครับแล้วก็ช่วยเราโจมตีด้วยนะติดตั้งน้องไปเรียบร้อยแล้วอันนี้ไม่ตัวเล็กจิ้วเดียวเองแล้วเราได้ตัวละคร SR มาแล้วเรายังขาดอะไรทุกคนใช่แล้วครับเรายังไม่มี SSR เลยในทีมไม่นับตัวนี้นะเพราะตัวนี้เนี่ยมันแจกฟรีนะครับเมื่อไม่มีก็ไม่ยากแค่เข้าไปตรงอัญเชิญเท่านั้นเองก็จะมีตู้ให้คุณผู้ชมได้เลือกนะครับว่าเราจะไปสุ่มตู้ไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้แบบจำกัดก็มีเห็นไหมมี2ตู้ตอนนี้แบบจำกัดแล้วก็แบบเลือกเป้าหมายก็มีครับซึ่งเรานะครับก็สามารถปรับได้เลยว่าอยากจะได้ตัวไหนอย่างเช่นตัว SR เนี่ยมันเด้งออกมาเนี่ยมันก็จะล็อกตัวนั้นไว้ให้นะครับจะมีโอกาสได้มากขึ้นนั่นเองถ้าเรามาสุ่มตู้จำกัดแบบนี้มีผู้ชายกับตัวผู้หญิงเราก็จะเลือกอะไรดีนะก็ไม่น่าจะเลือกยากนะใช่ไหมแค่เห็นก็รู้แล้วว่าต้องสุ่มตัวอะไรนะครับนี่ไปกันเลยก็แล้วกันนะครับว่า10 ครั้งแรกเดี๋ยวมาดูครับระบบการสุ่มเป็นไงคุณผู้ชมบอกนะครับว่าเกมนี้ภาพสวยจริงนะเหลือจอแตกเด้งออกมาเอ้ยเป็นตัว R แล้ว SR มาตัวหนึ่งครับซานเนีย SR ออกมา1ครับแล้วไปกันต่อโรที่2
今日は新しい友達ができる。会えて
อุ้ยนี่ เร็วคือเฮ้ยอะได้เลยครับเฟย่าได้อย่างง่ายสุ่มไปแค่2ทีเท่านั้นเองอะไรวะเนี่ย SSR ได้มาแล้วครับทุกคนชิวๆเลยครับดอกนี้เรทดีอะดิเดี๋ยวเรามากดตู้ตัวนี้ดีกว่าไปกันเลยครับรอบนี้และกดข้ามไปรอบนี้ได้ SR มาตัวหนึ่งคือชึบโอ้ยไอตัว sniper ตัวนั้นที่เราเพิ่งสู้ไปไงตัวนี้ก็เท่เหมือนกันแต่เป็น SR ดิเหลียวไปต่อครับอีกโรนึงโอ้โห SR มา2ตัวเกลือโอ้ SR มาอีกตัวหนึ่งตัวเดิมโอเคครับแล้วก็สุ่มไปประมาณหนึ่งแล้วใช่ไหมตู้นี้แต่คุณผู้ชมดูนี่ครับเขาจะการันตีให้นะแต่เราต้องทำการสุ่มนะครับจนถึง100 ครั้งก่อนซึ่งถ้าสุ่มครบแล้วเนี่ยเขาจะการันตีให้เลยครับ1ตัวแต่เราก็ยังมีนะครับสามารถมาเลือกล็อกตัวนี้ได้นะว่าจะเอาตัวอะไรนะโอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมดูตัวละครแต่ละตัวนะครับเท่ๆทั้งนั้นเลยผมบอกเลยว่าเท่จริงๆโอ้ด้วยหมอนี่เลยครับเราก็จะเลือกเป็นตัวนี้นะครับซึ่งก็จะมี skill buff เพื่อนนั่นเอง buff พลังโจมตีมาดูว่าจะสุ่มได้หรือเปล่านะครับมี70ใบตรงนี้แต่เขาบอกนะครับว่ารับประกันได้ SSR แน่นอนนะครับภายใน40ใบแต่จะหลุด rate หรือเปล่านั่นเองกดข้ามไปแบบตึงๆอุ้ยได้ SSR มาเลยเฮ้ยที่ผมล็อกไว้เมื่อกี้ได้เลยครับอย่างรวดเร็วอะไรวะเนี่ยได้แบบชิวๆเลยครับเรียบร้อยแล้วนี่เลยครับแล้วเรามาดูระบบท้าทายกันดีกว่าถ้าแบบเราชนะไปเรื่อยๆนะครับจะสามารถสู้กับบอสแบบโคตรจะเถื่อนโคตรจะตึงแต่เราต้องเล่นระดับแรกก่อนนะครับแล้วเราจัดทีมลงแล้วตัวที่เราเพิ่งสุ่มเมื่อกี้เลยดีกว่านี่เลยครับทีมเราหญิงล้วน Powerpuff Girl ใส่ผู้ชายไปคนหนึ่งแล้วกันปราดเข้าไปบึ๊บนี่ครับแล้วสัตว์เลี้ยงเราก็ช่วยโจมตีแบบนี้นะครับเราโจมตีเพิ่มขึ้น 40% นี่โอ้โหโคตรสวยภาพโคตรสวยยอมใจอันนี้นึกว่าดูอนิเมะ
今こそ夢立ちの時よ。
<laughs> และโจมตี skill หมู่ด้วยครับนี่เลยครับแล้วมาดู skill นี้โอ้โหเรียกทหารมา buff อีก buff เรามันเต็มไปหมดเลยว่ะทีมนี้เพิ่ม speed เพิ่มอะไรอีกเนี่ยเต็มไปหมดแล้วบอสครับเหมือนจะ ultimate หรือเปล่าท่านี้ยิงลงมาครับติดโล่บล็อกชิวๆทางลงทางโล่เต็มไปหมดแล้วตีธรรมดาที่ตรงกลางบอสเรียบร้อยครับล่วงโอ้โหน้องเฟย่าเฮ้ยแต่ไม่ได้3 ดาวนะครับนี่ครับเราก็สามารถไปด่านต่อไปได้แล้วและถ้าเราผ่านเดี๋ยวเราจะได้ทรัพยากรมาด้วยนะซึ่งมันก็จะมีอีกหลายด่านมากๆเลยคุณผู้ชมดูโอ้โหเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับและเกมนี้นะครับก็จะมีระบบนะครับการ
今夜はいい夢が見られそうね。
PVP กันที่มีความสมดุลมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการแบนตัวละครก่อนที่เราจะไปต่อสู้สลับกันแบนสลับกัน pick ตัวละครเลยนะครับการ PVP กันนะครับแบบ real time ที่แบบว่าผลัดกันตีกันอีกฝั่งหนึ่งเลยเนี่ยเรียกได้ว่าแลกกันหมัดต่อหมัดเลยนะครับเขาซัดมาเราซัดต่อแก้เกมกันไปแบบ real time เลยเป็นระบบที่ดีมากๆนะอันนี้ผมชอบนะระบบ real time เนี่ยแล้วก็ยังมี Etheria World นะครับ Summit ที่เขาจะมีการแจกนะครับรางวัลใหญ่เรียกได้ว่าเป็นทัวร์นาเมนต์นะครับระดับโลกเลยซึ่งถ้าผู้เล่นคนไหนเนี่ยได้แชมป์นะครับก็จะได้รับรางวัลนะครับสุดล้ำค่าไปเลยตรงนี้ผมบอกเลยนะครับว่าเป็นเกมที่มีตัวละครเนี่ยหลากหลายจัดทีมกันสนุกแน่ๆปั้นตัวมาสู้กันเนี่ยดุเดือดแน่นอนและแถมนะครับภาพสวยมากๆเกมนี้ผมยอมรับอย่าลืมนะครับสามารถโหลดกันมาเล่นได้ซึ่งตัวเกมนะครับก็จะเปิดให้เล่นนะครับวันที่5มิถุนายนนี้สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับเพื่อไปดาวน์โหลดเกมได้เลยและส่วนในวันนี้นะครับผมโปรเต้คงต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วเจอกันเมื่อเราเจอกันนะไปละจุ๊บจุ๊บ